สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ฝนตกนะคะ มีปลาซิวสดๆเลยนะคะ วันนี้มีเมนูปลาซิวห่อหมกนะคะเพื่อนๆคะ อันนี้จะเป็นปลาซิวนาสดๆเป้งๆเลยนะคะ มีเขาเอามาขายให้นะคะ สดๆเลยนะคะ อุดหนุนไปนะคะ ตอนที่มานี่นะคะเขาน็อกน้ำแข็งมาแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ ก็จะทำการหมกนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆเคยทานหมกปลาซิวไหมคะ ปลาซิวนี่นะคะ จะเป็นตัวเล็กๆนะคะ เป็นตัวเล็กๆ จะเป็นปลาชนิดหนึ่งที่มีรสชาติเฉพาะตัวอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะ จะทำเป็นห่อหมกกันนะคะ เพื่อนๆคะ ก็เลยเอาวัตถุดิบมาให้ชมก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ จะเป็นสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ก็จะมีหมกใส่ผักนางรักนะคะ ผักแมงลักหรือว่าผักนางตู่ของเรานี้นะคะ เพื่อนๆคะ หรือใบก่อมเกาะ แล้วก็ตามด้วยเลยนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะ เม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ เผ็ดหอมเลยนะคะ เพื่อนๆคะ จะมาทำการทำห่อหมกนะคะ เพื่อนๆคะ ก็เลยจะเอาวัตถุดิบมาให้ชมก่อนนะคะ ตอนหมกเสร็จเป็นหมกแล้วจะเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ คือมาสะออนปลาซิวสดๆ ได้มาใหม่ๆ ตอนฝนตกเลยนะคะ เพื่อนๆคะ สดๆเลยนะคะ ตัวเป้งๆเลยนะคะ เป็นปลาซิวนานะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็มีของดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ นั่นก็คือนะคะ ปลาซิวนาบกผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักหรือว่าผักคุณตู่ใบก่อมเกาะนะคะเพื่อนๆคะ ใส่ด้วยพริกขี้หนูสวนเข้าไปด้วยค่ะ เป็นลูกกระโดดไปด้วยนะคะเพื่อนๆคะ มารับชมให้คุณย่าด้วยนะคะเพื่อนๆคะ มอคค่าจะทำการหมกปลาซิวนะคะ หมกปลาซิวใส่ใบแมงลักใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็เครื่องสมุนไพรก็จะเป็นตะไคร้หั่นฝอยนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็เกลือป่นเลยนะคะ เพื่อนๆคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็เอาทำเป็นห่อหมก นำไปตั้งไฟหอมๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ วิธีหมกก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เอาทุกอย่างที่มอคค่าบอกมานี้ไปรวมๆกันคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทำเป็นห่อหมก เอาไปตั้งไฟเลยนะคะ จะเป็นไฟถ่านก็ได้ หรือว่าจะเป็นไฟแก๊สก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเป็นไฟแก๊สก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆคะ ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมรับฟังให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขออนุญาตไปหมกปลาซิวก่อนนะคะเพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะ